วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง เรียนรู้เรื่องดิน หน้า 178 ตอนที่ 1 ข้อ 1 เติมข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของดินในตารางให้สมบูรณ์ 1. น้ำ มี 25 ส่วน ทำให้ดินชุ่มชื้นและอ่อนนุ่มลง 2. อากาศ มี 25 ส่วน ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ 3. อินทรียวัตถุ มี 5 ส่วน ทำให้ดินอุ้มน้ำได้และมีความร่วนซุย 4. อนินทรียวัตถุ มี 45 ส่วน เป็นแหล่งกำเนิดธาตุอาหารของพืช 2. สังเกตภาพแล้วบันทึกข้อมูล ดินภาพที่ 1 มีสีดำ เนื้อดินละเอียด อุ้มน้ำได้ดี จับตัวเป็นก้อน ชนิดของดินคือดินเหนียว ภาพที่ 2 ดินมีสีน้ำตาล เนื้อดินหยาบ ไม่อุ้มน้ำ ไม่จับตัวเป็นก้อน ชนิดของดินคือดินทราย หน้า 179 ข้อ 3 เติมชนิดของดินลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความ 1. ดินเหนียว อุ้มน้ำได้ดีมาก จับตัวกันเป็นก้อน 2. ดินเหนียว มีเนื้อดินละเอียด ดินมีสีดำหรือสีคล้ำ 3. ดินร่วน น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดี อุ้มน้ำได้ดี 4. ดินทราย มีเนื้อดินหยาบ เม็ดดินมีขนาดใหญ่ ไม่เกาะกัน 5. ดินร่วน เนื้อดินละเอียดปานกลาง จับตัวเป็นก้อนแต่ไม่แน่นมาก ข้อ 4 ดูภาพดินทั้งสองชนิดแล้วบันทึกข้อมูล ภาพที่ 1 ชนิดของดินคือดินเหนียว ลักษณะของดิน เนื้อดินละเอียด อุ้มน้ำได้ดี จับตัวกันเป็นก้อน พบดินชนิดนี้ได้ที่บริเวณทุ่งนา การนำไปใช้ประโยชน์ ปลูกข้าว หรือนำมาปั้นทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา ภาพที่ 2 ชนิดของดินคือดินร่วน ลักษณะของดิน เนื้อดินละเอียดปานกลาง จับตัวกันเป็นก้อนแต่ไม่แน่นมาก พบดินชนิดนี้ได้ที่บริเวณสวนผัก การนำไปใช้ประโยชน์ ใช้ปลูกผักสวนครัว หน้า 180 ตอนที่ 2 วงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของดิน คำตอบ ข้อคอ เศษยางลบ ข้อ 2 อินทรียวัตถุหมายถึงอะไร คำตอบ ข้อคอ ซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพัง ข้อ 3 สิ่งใดช่วยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ คำตอบ ข้อขอ จุลินทรีย์ ข้อ 4 สิ่งใดที่สลายตัวเป็นฮิวมัสปะปนในดิน คำตอบ ข้อคอ ซากพืชซากสัตว์ ข้อ 5 ส่วนประกอบใดของดินที่มีน้อยที่สุด คำตอบ ข้อขอ อินทรียวัตถุ ข้อ 6 ข้อใดกล่าวถึงดินได้ถูกต้อง คำตอบ ข้อคอ ดินประกอบด้วยเศษหิน ฮิวมัส น้ำ และอากาศ ใช้ข้อมูลตอบคำถามข้อ 7 ถึงข้อ 10 ข้อมูลที่กำหนดให้ สมใจเทน้ำปริมาณที่เท่ากันลงในแต่ละกรวยที่มีดินต่างกัน 3 ชนิด แล้วทิ้งไว้ 3 นาที ได้ผลดังภาพ ข้อ 7 การทดลองสมใจต้องการศึกษาเรื่องใด คำตอบ ข้อขอ การอุ้มน้ำของดิน ข้อ 8 จากการทดลองดินชนิดใดเหมาะสำหรับการนำมาปลูกข้าวมากที่สุด คำตอบ ข้อคอ ดินชนิด C ข้อ 9 จากการทดลองดินชนิดใดอุ้มน้ำได้น้อยที่สุด คำตอบ ข้อกอ ดินชนิด A ข้อ 10 จากการทดลองเพราะเหตุใดดิน A จึงมีปริมาณน้ำในภาชนะมากที่สุด คำตอบ ข้อกอ เนื้อดินหยาบและเม็ดดินไม่เกาะกัน ข้อ 11 ดินในแต่ละแห่งมีสีแตกต่างกันเกิดจากปัจจัยใด คำตอบ ข้อคอ ส่วนประกอบในดิน ข้อ 12 เกณฑ์ใดที่เราใช้จำแนกดินออกเป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย คำตอบ ข้อขอ ลักษณะเนื้อดิน ข้อ 13 ข้อใดคือสมบัติของดินร่วน คำตอบ ข้อคอ น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดี ข้อ 14 เรียงลำดับชนิดของดินที่มีขนาดของเม็ดดินจากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็ก คำตอบ ข้อคอ ดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ข้อ 15 ข้อใดเป็นลักษณะของดินชั้นบน คำตอบ ข้อขอ เม็ดดินขนาดเล็ก ข้อ 16 ชั้นดินใดที่มีฮิวมัสมากที่สุด คำตอบ ข้อกอ ดินชั้นอินทรีย์ ข้อ 17 มนุษย์ใช้ประโยชน์จากดินในด้านใดมากที่สุด คำตอบ ข้อค การเพาะปลูก ข้อ 18 การปลูกอ้อยควรใช้ดินที่ระบายน้ำได้ดีและมีธาตุอาหารเพียงพอ เราจึงควรเลือกดินชนิดใด คำตอบ ข้อขอ ดินทราย ข้อ 19 พืชชนิดใดที่เหมาะสำหรับปลูกพืชหมุนเวียน คำตอบ ข้อขอ ถั่วเหลือง ข้อ 20 การปลูกพืชซ้ำในที่ดินเดิมหลายๆ ครั้งจะเกิดผลอย่างไร คำตอบ ข้อคอ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ